สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับถอนเข้า True Money Wallet ครับของ Cashzine นะครับซึ่งผมถอนไปวันก่อนนะอ่าก็เข้ามาแล้วของเมื่อวานนะครับ อ่ะวันที่ สิบสอง นะครับ วันนี้เนี่ยวันที่ สิบสาม นะครับ อ่ะเข้ามาจำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่ะก็จะเป็นของค่าย Cashzine นะครับ อ่ะมาดูในส่วนของแอปนะครับ ก็จะเป็นแอป อ่าตัวแดงนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมนะตัวนี้นะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยมีล็อกอินก็คือมี อ่า Facebook แล้วก็ Google นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเข้า Facebook นะครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีล็อกอินนะครับ มีสองช่องทางนะครับ มี Facebook แล้วก็ Google นะครับ เราก็เลือกไป ตัวนี้จ่ายปกตินะครับ ก็ดูตามสลิปได้เลยนะครับ ก็คือมันจ่ายนะ ก็มียอดเงินเข้าเรียบร้อยนะครับ อ่ะก็จะมีประมาณนี้ อันนี้บันทึกนะครับ ก็คือ อ่าคะแนนของเรานะครับ ที่มันบันทึกนะ อืม เดี๋ยวค้างเดี๋ยวดูข้อความตัวนี้ก็ได้ ซึ่ง อ่ะอันนี้เนี่ยถอนเข้าก็คือเมื่อวานนะที่เข้ามาสมัครนะ แจ้งเตือน อ่ะอันนี้น่าจะไม่ใช่ แล้วก็พวกรับคะแนนก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดรับได้นะครับ อ่ะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ดูโฆษณานะครับ มันจะมีอยู่นะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเรา อ่ากดนะครับได้สิบแปดคะแนน แต่ถ้าจะเพิ่มคูณสองก็กดดูโฆษณาตรงนี้นะครับ หรือว่าเรากดข้ามก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราเลย อันนี้ผมขอกดข้ามก่อนนะ ก็ยังประมาณนี้นะครับ อ่ามันจะมีการเชิญเพื่อนนะครับ หมุนวงล้อแล้วก็อ่านนิยายนะครับอ่านนิยายเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ทำเลย อ่ะก็อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะได้สูงสุด หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้วันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะ โอเคแล้วก็จะเป็นหมุนวงล้อนะครับอันนี้เนี่ยหมุนไปละ อ่าคะแนนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ปกติผมจะได้ประมาณ สามพัน กว่าคะแนนนะครับ ก็คือ สองพันหนึ่งร้อย คะแนนเท่าไอ้สองพันห้าร้อย คะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนะ อ่าเชิญเพื่อนเนี่ยจะได้ แปดพัน คะแนนไอ้หกพันสี่ร้อยละแต่ก่อน แปดพัน นะครับเหลือตอนนี้เนี่ยเหลือ หกพันสี่ร้อย คะแนนนะ แล้วก็กดรับทุกชั่วโมงนะครับ จะได้ทีละหกสิบนะครับ ก็จะประมาณนี้ ยี่สิบห้า สตางค์เท่ากับไอ้ยี่สิบห้า คะแนนเท่ากับหนึ่งสตางค์นะครับ อ่ะโอเค ก็ยังจ่ายปกติดีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ตามที่เห็นมีสมัครอ่ามี Facebook แล้วก็จะเป็น Google นะครับ แต่ว่าแอปพวกนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะผมใช้เวลาประมาณสองเดือนกว่านะกว่าจะได้ถอนนะครับ อ่ะโอเค ในส่วนนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ